สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผม โรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีครับ วันนี้นะผมมาปาดลูกสูบให้ลูกค้าครับ อันนี้เป็นลูกโตนะครับผมอันนี้เป็นลูกเล็ก ตัวนี้71นะครับผมนี่ลูกเล็กไปเลยนะครับนี่ นะครับผม อันนี้ลูกโตนะครับผมโตมากเลยนะครับ ก็ ปาดหลบวาล์วได้หมดนะครับทุกขนาดนะครับผมอันนี้ก็จะปาดสเต็ปดันโลให้นะครับขี่เล่นนะครับ ก็คือ หัวไม่นูนมากนะครับ เอาใช้งานนะครับผม เน้นใช้งานครับ หัวลูกเราก็จะสูงประมาณ5 มิลเลยนะครับผม แต่ว่าเราจะไม่เอานูนกลางครับ เดี๋ยวลูกค้าไปวิ่งแล้วมันร้อนมันแก๊สครับ เอากลางออกครับผมแน่ ทำเป็นทรงลานบินเลยนะครับผม เหมือนทรงผมลานบินนะครับเรียบๆเลยนะครับ อันนี้ไม่เอาแบบลองทรงครับ เดี๋ยวมันร้อนแล้วมันแก๊สลูกติดง่ายลูกเบรกง่ายครับ จะไล่ยากด้วยครับ ใครมีลูกสูบก็ส่งมาปาดหลบได้นะครับผม ปาดหัวหลบวาล์วทั้ง2วาล์ว3วาล์วแล้วก็4วาล์วเลยครับ อันนี้ก็ลูกใหญ่ครับ80กว่าครับ ก็ปาดตั้งแต่ลูกเล็กๆ50มิลจนถึง80-90เลยนะครับผม ทำได้ทุกขนาดครับผมแบบเครื่องมือทำเตรียมไว้รอรับแล้วครับผม รอรับอนาคตข้างหน้านะครับ น่าจะลูกสูบกับ300มิลครับอนาคตมาข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็ยัง100กว่ามิลนะครับผม อันนี้ลูกสูบก็ค่อนข้างจะเหนียวครับผม จะใช้เวลานิดนึงครับ ก็ใกล้จะได้แล้วครับเดี๋ยวเปลี่ยนใบมีดก่อนครับ เก็บงานหน่อยครับผม ปาดเสร็จก็ไปหลบวาล์วให้นะครับ แล้วก็เหลือเซ็ต โซ่เราลิ้นเสาเสื้อแล้วก็ ระยะนิดๆหน่อยๆนะครับก็ น่าจะเสร็จนะครับพรุ่งนี้ วันนี้ผมติดธุระเยอะครับ ได้มาทำช่วงบ่ายนะครับเสร็จไป 4-5 ชุดครับผมวันนี้ อันนี้เก็บงานแล้วนะครับ ก็จะได้เลยนะครับครั้งนี้นะครับ เงาวิ้งเลยนะครับผม ปาดหัวหลบวาล์วครับเริ่มต้นที่150 บาทนะครับผมปาดหัวหลบวาล์ว แล้วแต่ขนาดวาล์วแล้วแต่ขนาดลูกสูบแล้วแต่ขนาดที่ว่าจะปาดออกไปเยอะน้อยแค่ไหนครับ นี้เงาวับเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี๋ยวมาทำการหลบวาล์วต่อครับวาล์วใหญ่มากครับผมอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลูกสูบออกมาให้ดูนะครับ ใครจะสั่งนะครับลูกค้าจะสั่งไปปาดหัวหลบวาล์วแบบเนี้ย นะครับปาดหัวแล้วก็ไปหลบวาล์วเองก็ได้นะครับผมหรือให้ปาดหลบให้ครบเลยก็ได้นะครับผมอันนี้ค่อนข้างจะ เงาอยู่พอสมควรนะครับผม